ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับหมอสวนดอกนะครับสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับในวันเสาร์ที่ แปด มกราคมศกนี้แล้วนะครับที่จะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับแล้วก็วันนี้ทางรายการคุยกับหมอสวนดอกนำเรื่องราว โรคโรคหนึ่งซึ่งมักเกิดขึ้นในเด็กและก็ผู้ใหญ่มาฝากกันในช่วงนี้ด้วยนะครับนั่นคือเรื่องราวของเรื่องของการปวดหัวกับเรื่องราววันนี้ปวดหัวทำไงดีนะครับได้เกียรติอย่างสูงจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกท่านนายกชมรมศึกษาโรคปวดศีรษะแห่งประเทศไทยที่ปรึกษาศูนย์โรคสมองภาคเหนือที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาร่วมคุยกับเรานะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวพรจันทร์กระจ่างครับ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ประจำภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และกรรมการบริหารศูนย์โรคสมองภาคเหนือขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับอาจารย์แพทย์หญิงกมรวรรณ กตัญญูวงค์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ทั้งคู่ครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับก็แปดมกราคมนี้แล้วนะฮะ
วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติครับอาจารย์ครับก็วันนี้ก็เลยอยากจะได้เรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยถึงเรื่องของพัฒนาการของสมองในเด็กด้วยนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปเรื่องของสมองในเด็กอาจารย์นะทั้งสองท่านมาจากศูนย์โรคสมองภาคเหนือศูนย์โรคสมองภาคเหนือนี้มีที่มาที่ไปมีโครงสร้างต่างๆอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นศูนย์ความเป็นเลิศ
ครับ
ขึ้นอยู่กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ตั้งมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ
ครับ
เราก็มีบริการ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับสมองและเส้นประสาท
อ๋อครับ
เราก็มี โอ พี ดี เฉพาะโรคดูแลเรื่องโรคสมองเสื่อมโรคอัมพฤกษ์อัมพาต โรคเคลื่อนไหวผิดปกติ
อ๋อครับ
โรคลมชักเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็มีบริการ
ครับ
Stroke Center
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นบริการที่นำชื่อเสียงมาให้กับโรงพยาบาลมหาราชเพราะเราดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วค่ะ
อืม
เกือบสิบปีแล้วค่ะ
ครับ ครับท่านอาจารย์เองนี่จะเชี่ยวชาญในส่วนของโรคสมองของผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับส่วนอาจารย์กมลวรรณเนี่ยเชี่ยวชาญในส่วนของสมองในเด็ก
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสก่อนที่จะถึงวันเด็กแห่งชาติก็จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เขาจะดูต่ำกว่าสิบสี่
อ๋ออาจารย์อาจารย์สิบสี่ขึ้นนะฮะ
ชั้นสิบสี่ขึ้นนะ
ค่ะ
อ๋อครับพูดถึงพัฒนาการสมองในเด็กนี่น่าสนใจนะอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์พูดถึงพัฒนาการสมองในเด็กนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆนี่ต้องขอบอกว่าพัฒนาการของเด็กเนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับครอบครัวเป็นหลักเลย
อ๋อครับ
จริงๆอยากจะแนะนำให้ผู้ปกครองนะคะหรือแม้แต่ญาติใกล้ชิดเนี่ย
ครับ
ให้การดูแล เด็กๆตั้งแต่เริ่มแรก
ครับ
ง่ายๆเลยนะคะเริ่มด้วยจากการพูดคุยนะคะ
ครับ
ระหว่างที่เราพูดคุยกับลูกนะคะ เราสามารถใส่ข้อมูลต่างๆซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีให้กับลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคุณธรรมนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ซึ่ง การให้ข้อมูลต่างๆแก่เด็กค่อยๆคุยกับเด็กเนี่ยค่ะจะทำให้เด็กค่อยๆซึมซับนะคะแล้วก็ได้แบบอย่างที่ดีไปจากผู้ใหญ่
ครับ อื มครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะ พ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมีปัญหาภาระการงานทำให้ละเลยในจุดนี้ไป
ครับ ครับ
อาจจะทำให้เด็กซึ่งเวลาที่อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็ดูทีวีซึ่งมีโอกาสที่จะ
อืม
ได้รับ แบบอย่างที่ไม่ดีจากจากละครในบางเรื่องนะคะ
ครับ ครับ
การพูดคุยกับเด็กหรือว่าการดูทีวีร่วมกันกับเด็กเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่าให้เด็กดูเพียงคนเดียว
ครับ
เพราะเด็กอาจจะได้รับ แนวคิดหรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นของก้าวร้าวโดยที่พ่อแม่ไม่ได้ทันพูดคุยกับเด็กอันนี้ง่ายๆเลยนะคะคือการพูดคุย
ครับ ครับ
พัฒนาของเด็กเนี่ย สามารถทำได้อีกนะคะโดยการส่งเสริมเด็กนะคะ
ครับ ครับ
ง่ายๆเช่นกันค่ะแม้แต่การเล่นนะคะของเด็กซึ่งเราคิดว่าการเล่นเนี่ยจริงๆเหมือนไม่มีอะไรแต่เมื่อเด็กเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นพับกระดาษ
ครับ ครับ
พับเครื่องบินโยนเล่นนะคะแต่เด็กก็จะมีจินตนาการและมีทักษะ
ครับ
คือถ้าเราส่งเสริมให้เด็กได้เล่นได้คิดนะคะโดยที่มีผู้ใหญ่เป็นผู้ควบคุมก็จะทำให้เด็กมีพัฒนาการ
ครับ
ทั่วๆไปดีขึ้นรวมทั้งสมองด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนสภาพแวดล้อมในสังคมครอบครัวเองมีส่วนทำให้เด็กเกิดพัฒนาการ
ค่ะ
ผู้ใหญ่แล้วอาจารย์ <laughs> ผู้ใหญ่นี้จะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆหรือเปล่าอาจารย์ครับ
โอ้แน่นอน
ครับ
ไม่มีใครไม่มีใครแก่เกินเรียน
<laughs> ครับ
เราคือถึงแม้ว่าจะอายุมากสักขนาดไหนเราก็ต้องเรียนรู้เรามีพัฒนาการจากประสบการณ์ทุกๆวัน
ครับ
ต้องอ่านต้องเรียนต้องคิด
ครับ
ถึงแม้ว่าจะอายุเกินหกสิบเจ็ดสิบก็ต้องก็ต้องพัฒนาการนะคิดเลขทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
มีอะไรทำทุกวัน
ครับ
เพราะว่า มันมันเป็นพัฒนาการที่ไม่รู้จบค่ะ
ครับก็ ท่านผู้ชมที่รับชมรายการนี้อยู่แล้วก็ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ถึง เก้า นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะเปิดสายให้ท่านวิทยากรได้พูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านแบบตรงๆกันเลยนะฮะในอีกช่วงหนึ่งนะฮะอาจารย์ครับพูดถึงเรื่องราวของ วันเด็กแล้วก็ พูดถึงเด็กกับผู้ใหญ่ที่เราคุยกันไปนิดนึงก่อนนี้นะฮะทั้งสองท่านเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องราวของสมองทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ก็เลยมากันถึงเรื่องราวของปวดหัวทำไงดีนะครับอาจารย์ครับก่อนที่จะว่ากันถึงโรค ของการปวดหัวอาการปวดหัวเนี่ยนะฮะอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของภาพรวมของสมองนิดหนึ่งว่าสมองคนเรานั้น โรคที่มักจะเกิดในสมองเนี่ยมันมีอะไรบ้างอาจารย์ครับ
ของเด็กกันไหม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเริ่มใน ในเด็กนะคะ โรคที่เกิดกับสมองของเด็กเนี่ยจริงๆมีหลายโรคนะคะแต่ที่เราพบได้บ่อยเนี่ย
ครับ
ยกตัวอย่างนะคะอาจจะเป็นโรคลมชัก
ครับ อ๋
อันที่สองก็โรคปวดศีรษะนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเราคิดว่าปวดศีรษะไม่ค่อยเกิดในเด็ก
ครับ
แต่จริงๆเกิดได้เหมือนเหมือนผู้ใหญ่นะคะ
ครับ
โรคที่สามที่เกิดกับสมองของเด็กก็คือเป็นกลุ่มพวกมีพัฒนาการช้า
อ๋อครับ
และถ้าพูดลึกลงไปมากกว่านี้นะคะ ก็มีโรคที่ร้ายแรงที่เกี่ยวกับสมองของเด็กนะคะเช่นโรคติดเชื้อในสมอง
ครับ ครับ
ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นยาดำเลย เพราะสามารถมีอาการต่างๆได้อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ การติดเชื้อในสมองของเด็กเนี่ยอาจจะทำให้เด็กมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง
ครับ ครับ
มีอาการของโรคลมชักนะคะ และสุดท้ายอาจจะตามมาด้วยพัฒนาการช้าได้นะคะ
อืม
ถ้าปล่อยไว้ไม่ได้รักษา เพราะฉะนั้นโดยคร่าวๆนะคะ ประมาณเนี่ยค่ะ สามถึงสี่ โรคที่เกิดขึ้นได้กับสมองของเด็ก
ครับแล้วในผู้ใหญ่แล้วอาจารย์ครับ
ผู้ใหญ่
ครับ
<clears throat> ถ้าชีวิตประจำวันที่มาก็ปวดหัว
ครับ
ปวดหัวก็แบ่งเป็นสองประเภท
ครับ
ปวดศีรษะแบบไม่มีสาเหตุชัดเจน
ครับ
ก็อันดับหนึ่งก็ปวดศีรษะตึงตัวที่สมัยก่อนเรียกว่าเกิดจากความเครียด
อ๋อครับ
ถัดมาก็ปวดศีรษะไมเกรน
ครับ
แล้วถัดมาก็เป็นสองอย่างรวมกัน
ครับ
อันนี้ก็รวมกันก็เกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือส่วนใหญ่แล้วปวดศีรษะมักไม่ค่อยมีสาเหตุ
อืม
แต่ถ้ามีสาเหตุนี่ก็จะเจอน้อย
ครับ
แต่พวกนี้จะมีธงแดง ถ้ามาแล้วเราก็มักจะทราบเลย
ครับ
เช่น คุณกฤษณะนี่ปวดหัวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เมื่อวานนะอาจารย์
เมื่อวานตอนนี้อายุเท่าไหร่ขอโทษ
ครับ ไม่อยากจะออกอากาศเลยนะฮะ
เออค่ะ ที่ที่ที่อาจารย์ถามเรื่องเรื่องอายุนี่เป็นเรื่องสำคัญ
<laughs> ครับ ครับ
คนอายุเกิน สี่สิบ ปีเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าปวดศีรษะเป็นครั้งแรก แล้วไม่เคยปวดชนิดนี้มาก่อนก็ถือว่าธงแดง
อ๋อครับ
ปวดศีรษะพร้อมกับมีความผิดปกติเฉพาะที่ เช่นมีอ่อนแรงครึ่งซีก
ครับ
ก็ผิดปกติ หรือปวดศีรษะไปแล้ว รู้สึกว่ามีความจำแย่ลง พวกนี้ก็ถือว่าเป็นผิดปกติอย่างนี้เป็นต้น ก็คือเป็นธงแดง
อืม
ก็ต้องแยกแยะสองอัน
ครับ อืม
นี่คือที่พบบ่อยที่ โอ พี ดี แต่ถ้าผู้ป่วยถึงกับต้องแอดมิดหรือนอนโรงพยาบาลก็จะมีอยู่สองโรค
ครับ
ก็โรคอัมพฤกษ์อัมพาต กับอีกอันหนึ่งก็โรคสมองเสื่อม
ครับ อืมครับก็มีหลากหลายทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่อาจารย์ครับคราวนี้อยากทราบถึงสาเหตุของเด็กเนี่ยนะฮะที่ว่าเอ่อเราจะเฉพาะมาพูดคุยวันนี้ก็คงเป็นปวดศีรษะธรรมดาก็คือปวดหัวทำไงดีเนี่ยนะฮะในเด็กเนี่ยนะฮะปกติแล้วมีสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากอะไรฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องขอบอกว่าปวดศีรษะในเด็กเนี่ยนะคะคล้ายๆกับในผู้ใหญ่ อย่างที่อาจารย์ศิวพรได้กล่าวไปแล้ว
ครับ
คือมีสาเหตุและไม่มีสาเหตุ
ครับ ครับ
ถ้าในกลุ่มที่มีสาเหตุนั่นหมายถึงว่ามีมีพยาธิสภาพในสมองนะคะ เช่นติดเชื้อในสมอง
ครับ
หรือว่ามีก้อนเนื้องอก
ครับ
ทีนี้ปวดศีรษะที่ไม่มีสาเหตุนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้มีพยาธิสภาพในสมอง
ครับ
ก็เช่นไมเกรนนะคะ ก็พบได้เช่นกัน
อืม ครับ
เรามักจะคิดว่าไมเกรนนั้นไม่เกิดกับเด็กนะคะ แต่จริงๆเกิดได้ หรือแม้แต่ความตึงเครียดนะคะ เรามักจะคิดว่าจริงๆแล้วเด็กไม่มีความเครียดนะคะแต่ว่าด้วยสภาวะแวดล้อมอะไรบางอย่างในปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ความคาดหวังที่ที่ค่อนข้างสูงของครอบครัวและสังคม ก็อาจจะทำให้เด็กเกิดความเครียด รวมทั้งการแข่งขันในโรงเรียนเช่นกันค่ะ เกิดความเครียดได้โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเด็กก็เกิดปวดศีรษะได้เช่นกัน ในกลุ่มนี้เนี่ย เราเราจัดว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีพยาธิสภาพในสมอง
ครับ
แต่ว่าเด็กมีอาการค่ะ
เกิดจากสิ่งแวดล้อม เกิดจากโรงเรียน ครอบครัว
หลายๆอย่าง
ความคาดหวังของสังคม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ รวมทั้งในเด็กนะคะในช่วงที่เป็นวัยรุ่นอาจจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนบางอย่างนะคะ
ครับ
หรืออาหารบางอย่างที่อาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้เช่นกัน
ครับ อืม คราวนี้ของผู้ใหญ่นี่น่าจะยาวนิดหนึ่ง เพราะว่ามัน
เอาสั้นๆก็ได้
<laughs> ครับ
จะถามว่าอะไรเอ่ย
สาเหตุของ เอ่อ การปวดศีรษะในผู้ใหญ่อาจารย์ครับ
สาเหตุของการปวดศีรษะของผู้ใหญ่นี่ ในคลินิกโรคปวดศีรษะเนี่ยถ้าเดินมาร้อยคน
ครับ
แปดสิบห้าคนก็จะเป็นปวดศีรษะแบบไม่มีสาเหตุก็เป็นไมเกรน
อ๋อครับ
ปวดศีรษะตึงตัวหรือว่าเป็นสองอย่าง
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกประมาณน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีที่บอกว่าเป็นปวดศีรษะมีสาเหตุเป็นเนื้องอกเป็นการติดเชื้อเป็นอะไรไม่ต่ออะไรนะง่ายๆแต่ที่ที่น่าสงสารก็คือว่า
อืม อ๋อ ครับ
ผู้ป่วยที่เป็นโรคปวดศีรษะชนิดตึงตัวหรือเกิดจากความเครียดเนี่ยมัน ก็ใช้การรักษาแบบธรรมดาธรรมดาคือถ้าปวดไม่มากก็ทานยาแก้ปวดหรือคลายความเครียดไปก็ได้
ครับ
แต่ที่น่าสงสารคือกลุ่มที่เป็นไมเกรนเพราะว่าการรักษามันต้องมีการรักษาแบบป้องกัน
อืม
ก็จะกลายเป็นว่าเออกลายเป็นปวดศีรษะเป็นแบบความเครียดและรักษาไปทางนั้นก็ทำให้กลายเป็นเรื้อรังอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่พูดถึงเด็กเนี่ยนะเราต้องพูดเรื่องเด็กหน่อยมันจะใกล้วันเด็ก
อืม ครับ ครับ
ไมเกรนเนี่ยนะ
ครับ
ตอนวัยสิบขวบเนี่ย เด็กผู้ชายเป็นมากกว่าเด็กผู้หญิงนะ
อืม
ถ้าเลยสิบขวบไปแล้วผู้หญิงเป็นเด็กผู้หญิงเป็นมากกับ กับผู้ชาย ก็เด็กผู้ชายเป็นน่าเอ็นดูไม่ค่อยบอกแล้วก็ทน
อืม ครับ อ๋อ
น่าสงสาร
กว่าจะมาพบคุณหมอนี่ก็คือ
เขาก็ทรมานมาพอสมควรเขาก็นึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าไม่ได้ปวดจริง
อ๋อมันเหมือนความทนจากลักษณะเพศชายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะอาจารย์
อืมอืม อืมพูดถึงเรื่องทนนี่เราผู้หญิงทนกว่านะแต่
<laughs>
ก็ต้องขออนุญาตเสริมตรงนี้คือในในเด็กเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อาการปวดศีรษะเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นความรู้สึกของเขา
ครับ
ซึ่งในเด็กเนี่ยต้องต้องรู้ด้วยว่าจริงๆมันมีอายุเป็นตัวกำหนด เวลาที่เขาอายุยังน้อยๆเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาจะไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดให้เราเข้าใจได้ว่านี่คืออาการปวดศีรษะแบบไหน
ครับ
ซึ่งต่างกับในผู้ใหญ่ซึ่งเวลาที่ผู้ใหญ่ปวดศีรษะเนี่ยบอกได้เลยว่ามีอาการปวดตุ๊บๆด้านซ้ายหรือด้านขวาแต่ในเด็กเนี่ยอธิบายลำบากมากเพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยถ้า
ครับครับ อืม
เด็กมีอาการปวดศีรษะบางทีเนี่ยคนรอบข้างอาจจะสังเกตนะคะเป็นสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะเช่นปกติเด็กเคยร่าเริงแจ่มใสนะคะเมื่อมีอาการปวดศีรษะอาจจะดู
ครับ ครับ
ซึมนะคะ
ครับ
ไม่เล่นเท่าที่ควรเด็กปกติเนี่ยชอบมี
ครับ
activity มีกิจกรรมก็เล่นได้น้อยลงนะคะ
ครับ ครับ
พวกนี้เป็นการเป็นการเตือนทางอ้อมเหมือนกัน
ครับ
ส่วนในเด็กเล็กๆอะค่ะที่มีอาการปวดศีรษะนะคะโดยที่พวกนี้ถ้าเขายังใช้คำพูดหรือว่าบรรยายออกมาไม่ไม่ไม่ได้ดีพอเนี่ยพ่อแม่จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเด็กเล็กนะคะก็มีอาการหงุดหงิดงอแง
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้อาจจะเป็นอาการนำของอาการปวดศีรษะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องดูอาการแวดล้อมอย่างอื่นๆร่วมไปนะคะเพราะปวดศีรษะเนี่ยมันเป็นเป็นอาการนะคะซึ่งเกิดได้ในทุกๆโรคค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราคงต้องพยายาม มองและมองหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไรเพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
ครับ
คงจะมีบทบาทนะคะในการช่วยนะคะสื่อสารแต่ถ้าเด็กโตแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะ
ครับ ครับ
สามารถบอกได้โดยตัวเอง
อืม ครับคราวนี้อาจจะถามรวมๆไปเลยนะฮะเนื่องจากด้วยเวลาด้วยนะฮะก็คือลักษณะของการปวดศีรษะในในเด็กแล้วก็การป้องกันเนี่ยนะอาจารย์ มันจะมีลักษณะเฉพาะว่าถ้าปวดแบบนี้มันคือ ปวดอะไร แล้วเราควรมีวิธีการป้องกันยังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะกว้างๆครับอาจารย์
ค่ะโดยรวมนะคะถ้าปวดศีรษะนั้นเกิดจากพยาธิสภาพในสมองเช่นโรคติดเชื้อหรือว่าเนื้องอกในสมองเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราต้องรักษาโรค
ครับ
ที่เป็นที่เป็นปัญหาหลักของเขาก่อน
ครับ
นะคะถ้าสามารถรักษาโรคที่เป็นปัญหาหลักของเขาได้แล้วเนี่ยอาการต่างๆจะค่อยลดลงเพราะพวกนี้อาการปวดศีรษะนั้นเกิดขึ้นจากความดันในสมองที่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะคะเช่นก้อนเนื้องอกนะคะเมื่อมีก้อนเนื้องอกในสมองความดันศีรษะเพิ่มขึ้นทำให้เด็กปวดศีรษะถ้าได้รักษาไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเอาก้อนเนื้องอกออกไปนะคะหรือว่ารักษาเนื้องอกจนหายละพวกนี้อาการมักจะดีขึ้น
อืม ครับ
ส่วนถ้าเกิดเป็นปวดศีรษะที่เป็นไมเกรนหรือจากความตึงเครียดก็เช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
ก็คงจะต้องมียาละเป็นตัวช่วยเด็กถ้าถ้าอาการปวดศีรษะนั้นรบกวนชีวิตประจำวันของเด็กเช่นทำให้ขาดเรียน
ครับ
นะคะเป็นต้นค่ะ
อืมก็คือ เป็นรวมๆระหว่างการ ลักษณะแล้วก็การป้องกันคราวนี้ในส่วนผู้ใหญ่อาจารย์ครับ
อือฮึ
พอดี มีคำถามอาจารย์จะตอบคำถามทางบ้านก่อนดีไหมฮะก็มีคำถามจากทางบ้านบอกว่า ลูกสาวมีอาการปวดศีรษะและทานยาต่อเนื่องกับคุณหมอท่านเดิม จนท่านย้ายไปโรงพยาบาลอื่นแล้วแต่ท่านบอกว่าทานยาต่อไปเรื่อยๆจนครบสองปีจนปัจจุบันครบสองปีแล้วไม่มีอาการปวดหัวแล้วควรทานยาต่อหรือเปล่า
ทีนี้นี่ลูกสาวอายุเท่าไหร่เอ่ย
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ระบุไว้
ติดต่างว่าเกินสิบสี่เนาะอ่าเกินสิบสี่อาจารย์จะตอบ
ครับที่ต่างว่าเป็นเกินสิบสี่ ครับ
ฟังดูแล้วอาการปวดศีรษะชนิดนี้เนี่ยทานยาต่อเนื่องกันเป็นเวลาสองปีอาจจะเป็นได้สองอย่างนะ
ครับ
อาจจะเป็นปวดศีรษะร่วมกับอาการโรคลมชัก ถึงต้องทานยาติดต่อครบสองปีถ้าไม่มีอาการปวดแล้วก็ ควรทานยาต่อหรือไม่ถ้าเป็นโรคลมชักทานยาสองปี แล้วหยุดยาก็ยัง อาจจะปวดหัวต่อได้อีกนิดหน่อย
ค่ะ
สองปีน่าน่าจะสักสามสามถึงห้าปีไหม
ค่ะโดยโดยทั่วไปนะคะถ้าปวดศีรษะนี้เกิดจากโรคลมชักเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าโรคลมชักนั้นหายแล้วนะคะรักษาครบสองปีแล้วเนี่ย
อืม
ปกติเราจะค่อยๆหยุดยากันชักแต่ทีนี้ต้องทราบว่าลักษณะของโรคนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะที่เราหยุดยาสำเร็จก็จะมี
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เป็นโรคลมชักแล้วเราหยุดยาไม่ได้ถามว่าทำไม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเราถึงหยุดยาไม่ได้คงเป็นเพราะว่าชนิดของโรคลมชักเช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้า น้องคนนี้มีอาการปวดศีรษะจากโรคลมชักถ้าขณะนี้เขาทานครบสองปีแล้วนะคะในกรณีที่เขาจะเริ่มหยุดยาคงต้องต้องต้องกลับมาโรงพยาบาลเช็คกันนิดนึงนะคะว่าโรคเดิมของเขานั่นคืออะไรนะคะแต่ถ้าอาการปวดศีรษะนั้นไม่ใช่จากโรคลมชักอาจารย์ศิวาพรคะเราคิด
ครับ
ก็อาจจะเป็นไมเกรน
ว่า
อืม
ก็อาจจะเป็นปวดศีรษะไมเกรนชนิดเรื้อรังซึ่งคิดว่าสองปีน่าจะอยู่
ครับ
มันเพราะนั้นก็ต้องรู้ก่อนว่าปวดศีรษะ จากอะไรแต่ถ้าเดาดูแล้วสองปีแล้วเป็นเด็กๆอยู่เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นสองอันนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่จากไมเกรนก็โรคลมชักค่ะ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้เรียนถามท่านอาจารย์ศิวพรว่า
ค่ะ
ลักษณะอาการ ปวดหัวในในผู้ใหญ่นี่นะฮะ
ค่ะ
ลักษณะมักจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีวิธีการที่จะ ป้องกันยังไงดีอาจารย์ครับ
ปวดศีรษะเป็นอย่างไรในผู้ใหญ่โอ้ถามง่ายนะตอบยากมากเลย <laughs> มันก็ต้องดูว่าเป็นโรคอะไรก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นโรคไมเกรนก็มักจะปวดศีรษะครึ่งซีก
ครับ
ถ้าเป็นโรคปวดศีรษะตึงตัวก็ปวดทั้งศีรษะเหมือนกับมีอะไรมารัด
ครับ
ถ้าเป็นปวดศีรษะจากปัญหาจากต้นคอก็จะปวดต้นคอเพราะนั้นก็จะมีปวดศีรษะได้หลายอย่างส่วนใหญ่คนไข้มาถึงปุ๊บก็คำถามแรกที่เป็นคำถามศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าปวดตรงไหนคะ
ครับ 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 ครับ
ปวดที่เดิมหรือเปล่า
ครับ
ปวดมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ
มีอะไรผิดปกติเพิ่มขึ้นมันก็จะมีคำถามอย่างที่คลินิกปวดศีรษะนี่เราจะให้คนไข้ตอบคำถามยี่สิบคำถามเลย
อ๋อครับ
แล้วก็ยกขึ้นมาปุ๊บเราก็จะวินิจฉัยได้การดูเวลาผู้ป่วยที่เป็นโรคปวดศีรษะมาหาหมอนี่อย่าอย่าเบื่อนะคะ
ครับ ครับ
จะต้องถามละเอียดมากแต่เราไม่ได้ถามก็ต้องกรอก
ครับ
แล้วก็จะสามารถวินิจฉัยได้ได้ง่าย
อืมครับ
ค่ะค่ะ
อีกหนึ่งคำถามนะฮะจากท่านผู้ชม
ได้
นะครับปวดหัวเรื้อรังต้องการทราบว่าโดยปกติได้รับยาแก้ปวด ยาคลายเครียดถ้าไปทานยานี้มีวิธีการอื่นหรือเปล่า มีอาการประสาทหูเริ่มเสื่อมจะเกี่ยวกันไหมควร หาหมอแผนกไหนครับ
อือฮึ
ครับ
สรุปแล้วก็คือมาด้วยเรื่องอาการปวดศีรษะเรื้อรังคำว่าเรื้อรังของ ของของคนไข้กับเรื้อรังของหมอจะไม่เหมือนกันเนาะ
อ๋อครับ
ที่ต่างว่าปวดติดต่อกันเกิน สองเดือน
ครับ
สองเดือนแล้วก็อยากทราบว่า ปกติได้รับยาแก้ปวดจะและยาคลายคลายเครียดแล้วจะมีวิธีการอื่นๆอีกไหมแสดงว่าตอนที่ทานยาแก้ปวดและทานยาคลายเครียดอาการน่าจะดี
ครับ
ก็น่าจะเป็นการปวดศีรษะแบบ กล้ามเนื้อตึงตัวหรือเกิดจากความเครียด
ครับ
แต่มันมีปัญหาก็คือยาแก้ปวดทานนานๆไปก็ไม่ดี
ครับ
เดือนหนึ่งถ้าทานยาแก้ปวดติดต่อกันเกิน สิบถึงสิบห้า วันก็ต่อไปในอนาคตก็จะกลายเป็นยาแก้ปวดกระตุ้นให้ปวด
อื
ยาคลายเครียดทานนานๆไปก็จะติด
ครับ
เพราะนั้นก็ควรจะมามาพบแพทย์ว่าสาเหตุที่ปวดนี่เกิดจากอะไรกันแน่
ครับ
ถ้าเป็นไมเกรน ถ้าเป็นไมเกรนเราก็ต้องทานยาแบบไมเกรนซึ่งมันจะไม่ใช่ยาแก้ปวด
ครับ
หรือถ้าเป็นจากความเครียดเราก็ต้องหาวิธีแก้ความเครียดแต่ความจริงแล้วที่ปวดเรื้อรังนี่อาจจะเป็นกระดูกคอเสื่อมก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
คิดว่าถ้าปวดเรื้อรังนี่ควรจะมาพบแพทย์นะนะคะเราจะได้ช่วยหาว่าเป็นจากอะไรเป็นแต่ถ้าพูดพูดถึงว่าปวดศีรษะเรื้อรังก็มีสามอย่างเป็นไมเกรนเรื้อรัง
ครับ
เป็นความเครียดเรื้อรัง
ครับ
กับทานยามากเกินไปเรื้อรัง จึงทำให้ปวดปวดอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
มีวิธีเยอะแยะ
ครับ
วิธีตั้งแต่ไม่ทานยา
ครับ
หรือแบบไม่ทานยาก็คลายเครียดทำสมาธิ
ครับ ครับ
ได้ได้หลายอย่าง
อันนี้เป็นในส่วนส่วนของผู้ใหญ่
นวดบ้าง ผู้ใหญ่ค่ะ
คราวนี้ในเด็กสงสัยทำสมาธิจะลำบาก
ไม่ไม่ลำบากเด็กทำสมาธิได้
ได้นะฮะ
ค่ะจริงๆก็พบว่าในในปัจจุบันนะคะจะเห็นตามสื่อทั่วๆไปก็ก็เริ่มเห็นเด็กๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ได้ได้หัดนะคะแล้วก็มีการนั่งสมาธินะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่า
นิ่งดีผู้ใหญ่อีกนะ
ว่าเด็ก เด็กปกติดีเนี่ยค่ะสามารถทำได้และจริงๆก็ต้องขอชื่นชมในเด็กที่ป่วยเช่นกันนะคะ
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเท่าที่ทราบนะคะก็พบว่ามีกิจกรรมสำหรับเด็กที่มีพัฒนาการช้านะคะแล้วก็สอนให้เด็กพวกนี้เนี่ยได้ทำสมาธินะคะก็พบว่าอาการอยู่ไม่สุขนะคะไม่นิ่งนะคะหรือว่าความผิดปกติต่างๆเนี่ยดูลดลงเพราะฉะนั้นจริงๆนะถามว่า
ครับ ครับ
ในเด็กสามารถทำสมาธิหรืออยู่นิ่งได้ไหมจริงๆก็ต้องต้องขอบอกว่า ทำได้ค่ะโดยที่คงจะต้องมีการส่งเสริมนะคะหรือว่ามีเทคนิคอะไรนิดหน่อยนะคะสำหรับเด็กเพื่อไม่ให้เบื่อ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
เสียดายนะ เราพูดคุยไปกันมาเวลาจะหมดละ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะฮะ สามารถโทรไปที่ศูนย์โรคสมองภาคเหนือได้หรือเปล่าอาจารย์
ศูนย์ห้าสามเก้าสี่ห้าแปดเก้าเก้า
ศูนย์ ห้า สาม
เก้าสี่
เก้า สี่
ห้าแปดเก้าเก้า
ห้าแปด เก้า เก้า นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับในวันเสาร์นี้นะฮะทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดให้มีกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นนะครับ อาจารย์ในฐานะที่ ควบคุมดูแล การจัดงานวันเด็กของคณะแพทยศาสตร์นะฮะอยากให้อาจารย์พูดคุยว่าในวันงานในวันเสาร์ที่ถึงเนี่ยฮะน้องๆที่รับชมรายการนี้อยู่เนี่ย น่าจะไปคณะแพทย์เพราะอะไรฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ น่าจะไปเพราะว่าได้รับสามอย่าง
ครับ
ได้รับความรู้
ครับ
ได้รับความสนุกสนาน
ครับ
และได้แสดงความสามารถ
ครับ
เรามีรายการบนเวทีให้แข่งขัน
ครับ
ตอบปัญหา
ครับ
แล้วก็ ตอบปัญหาแสดงความสามารถ
ครับ
แล้วก็ความรู้นี่ก็ได้รับจากคือคือเราจัดในปีที่สี่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วนี่เด็กไปเกือบ สามพัน คนนะ
ครับ
ก็มีจัดอยู่มีสามแผนกศูนย์ศรีพัฒน์
ครับ
คณะแพทย์และภาควิชากุมาร
ครับ ครับ
ถ้าเป็นศรีพัฒน์นี่เขาทำดีมากเลยก็มีแข่งขัน ตอบปัญหาสุขภาพ
ครับ
มีแข่งขัน แสดงความสามารถทางด้านศิลปะ
ครับ
แล้วก็สอนงานศิลปะ
ครับ
ป้าอุ้ยแม่อุ้ยสอนหลาน
อ๋อ ต้องติดตามดูว่าเป็นอะไรครับ
เออมีวาดภาพ
ครับ
ปั้นดินเผา
ครับ
ของภาควิชากุมารนี่เขาจะแบ่งเป็นอายุอายุ
ครับ
หย่อนบล็อก
อืม
อืมหย่อนบล็อก แล้วก็โยนห่วง
ครับ
ต่อจิ๊กซอว์บันไดงู
ครับ
แล้วกว่าจะขึ้นไปบันไดงูแต่อาจจะต้องตอบคำถามอ่าก็ได้รางวัล
อ๋อ ครับ
ส่วนภาควิชาทางพรีคลินิกนี่สุดยอดเลย
ครับ
แบคทีเรียเป็นยังไงเอามาให้ดูเลยอืม
อืมปกติไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะฮะ
มันก็ต้องส่องผ่านกล้องใช่ไหมใช่เออแล้วก็
ครับ
เห็นกายวิภาคก็เอาอวัยวะคนมาให้ดู
ครับ
อืมเป็นรูปมั่งเป็นของจริงมั่งอะไรโอ้
อ๋อครับ
น่าสนใจมาก ของรางวัลเยอะแยะมากมายสรุปแล้วเนี่ยไปก็จะได้สามอย่างได้ความรู้
ครับ ครับ
ได้ของขวัญ
ครับ
ได้แสดงความสามารถ
อาจารย์ฮะแล้วพวกขนมนมเนยอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยพร้อม
ไม่อั้น
<laughs> ผม
ทุกอย่างที่เด็กควรจะรับประทานมีหมดของแต่ไม่มีกรุบกรอบนะ
อ๋อ
ค่ะไม่มีลูกอมไม่มีของที่
อาจารย์
ครับ
อ่า
ทำลายสุขภาพค่ะ
อ่า
ครับเรามีภาพบรรยากาศของปีที่แล้วมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่าน้องๆหนูๆปีที่แล้วทราบว่าไปกันเยอะแยะมากมายฮะอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ อ่า เขาทำสถิติแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย อืม
อ๋อครับ
อันนี้ก็เนี่ยป้าอุ้ยแม่อุ้ยสอนหลานเห็นไหมเนี่ย
ครับ
น่ารัก ค่ะ
อันนี้คือเอาผู้เฒ่าผู้แก่
เออ
มาสอน
มาสอนเขาสอนทำอะไรกิจกรรมซึ่งเป็นวัฒนธรรมโบราณ
ครับ
เด็ก happy มากมีความสุขมาก
อืมอันนี้ก็อยู่ในบริเวณด้านหน้าของอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มช
ใช่ใช่ ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมของอ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อครับ ปีนี้ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะอาจารย์
โอ้มีมีแบบนี้ด้วยค่ะน่ารักมากอ่า
โอ้น่าสนใจ ครับอันนี้เป็นบูธเอ่อเกี่ยวกับวาดภาพที่อาจารย์ได้กล่าวไปสักครู่
วาดภาพ ค่ะค่ะวาดภาพค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับรอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะเสาร์ที่แปดมกราคมศกนี้ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปณบริเวณหน้าอาคารเรียนรวมได้บริเวณลานจอดรถใต้ต้นจามจุรีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อันนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับนำบุตรหลานเข้าร่วมในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของคณะแพทยศาสตร์ได้นะครับ
ค่ะ
ครับทิ้งท้ายกันในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพสมองสักนิดหนึ่งครับ
คิดว่า ป้องกันดีกว่าการรักษา
ครับ
เราจะต้องดูแลสมองเราตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
ครับ
ไม่มีอะไรสายจนเกินไปนะคะ
ครับผมขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลากับทางรายการคุยกับหมอสวนดอกหมดลงแล้วนะครับพบกันในสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือนบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเลยครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณวิทยากรแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้คนไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า ห้าแสน คน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
เกดอ่ะเขาชวนผมไปนั่งเล่นที่ห้อง
จริงเหรอ โอ้ย ไหวเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย